เอาล่ะทุกคน
เอ้ย
<coughs> เมื่อ EP ที่แล้วแล้วก็เราเข้าไปที่ไหนนะมีในมิติเวนั่นแล้วก็ตายใช่ผมตายคนเดียว ตายบ่อยสุดเลย
<laughs>
<laughs>
ขยันขยันขยันมอง
ไอ้นี่ของผมไม่ตกเพราะว่าคุณบีเขาเปิดไอ้นี่ไว้ไม่ให้ของตกเพราะว่าถ้าตกก็นั่นแหละก็ต้องไปเก็บแล้วก็ตาย อันนี้คือผมได้วางไว้แล้วนะวางไว้เผื่อจะวาร์ปไปฟาร์มเวลเพราะมอนมันเกิดได้เรื่อยๆเลยเกิดจนแบบกระตุกอะ
<laughs> เออจริงๆเราไปฟาร์มเวลที่นู่นได้นะ
ใช่แต่มอนมันก็โหด
เออ
บางตัว
อยู่ๆแม่งก็โดนพ่อค้าแม่งไอ้เหี้ยพาลชิบหาย
มาจากไหนก็ไม่รู้เออ
พ่อค้าโคตรพาล พ่อค้าแม่งตกน้ำตายแล้วเสือก วาร์ปคนมาพาลมาฆ่ากูอีก <chuckles>
โคตรโง่เลย
แม่งตายเองมาฆ่ากูเฉยไม่ใช่ความผิดหรอกค่ะ โคตรแย่
ผมคงไม่ต้องสงสัยนะว่าไอชุดกงชุดเกราะเล็งหลกเหล็กอะไรบ้าบอคอแตกทองเพชรอะไรจะถามนะเอามาจากไหนอย่าสงสัยด้วย
Pickaxe
คงจะรู้ว่าทำไม
ถ้าหากสงสัยก็ไปดูคลิปย้อน <chuckles>
เอามาจากไหนคงจะรู้อะทำเธอไม่ได้ลงก็เหอะ
เฮ้ยเข้าผิดเข้าผิด คุณบอกว่าคุณมีแหวนสองวงผมขอวงหนึ่งดิ
ไม่ให้
โอ้โหโคตรใจร้ายเลยว่ะแม่งบอกมีสองวงแล้วแม่งใส่ได้แค่วงเดียวต่อคน
วงไหนอะคุณอึดไหมเหรอเอาฮิลลิ่งไปไหม
<chuckles> อันไหนก็ได้ได้หมดอะ
ดูเลือดคุณดิใส่ชุดนักเวทแต่เลือดเป็นบาร์โค้ดเลย
<laughs>
อ่ะ ระดับแร
เรื่องผมสุดๆเราจะสร้างข้างล่างจริงเหรอไม่สร้างข้างบนตรงนี้อะ
เปล่าผมหาเรื่อง
หรือไง
monster เฉย ตายตาย ขอบใจสับเลเวล
ฟาร์มเหรอ
โอ้
เฮ้ยถ้าพูดถึงฟาร์มแล้วเราสร้างตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย คุณมาช่วยผมขุดตรงนี้หน่อยดิ
ตายตาย
เนี่ยตรงเนี้ยได้อยู่นะ ได้ป่าวะนี่ไงตรงเนี้ยได้เนี่ย
โอ้พี่ใหญ่มา
ใครอะ
Mutant Enderman ตัวยืดไอ้เปรต กระเปรตเลย
นี่ ทำฟาร์มเหรอ ผมว่าทำฟาร์มตรงนี้ก็ดีนะตรงถ้ำ
เอาดิ
เฮ้ยตัว อ๋อ
<laughs>
<chuckles>
ได้สัตว์เลี้ยงแล้วไป
เออตัวเหี้ยจริงนะ
หนีไปอยู่ในบ้านซะ
โอ้โห จะเอาเหี้ยขึ้นบ้านซะแล้ว
เอาเข้าไม่ได้ คุณไปจอดประตูให้หน่อยดิ
เดี๋ยวเอาจริงๆบ้าหรือเปล่าจะเอาไว้ในบ้าน
เอาไว้บ้านคุณไปแล้ว
part นี้เราจะสร้างฟาร์มกันผมไม่สู้หรอก Enderman อะไรของคุณ
<laughs> เฮ้ยผมพาเพื่อนมาหา
โอ้โหคุณพามาทำไม
<laughs> เฮ้ยตัวดำปีเลยอ่ะ
เอ้ยแล้วพอมันตายมันไอ้นี่ด้วยนะ โอ้โหแล้วคุณพาขึ้นมาอย่างนี้บ้านไม่พังเอาเหรอเนี่ย
<laughs>
เรียบร้อย
มาดิมาดิมาดิ เหม็นเก่งเลยตายเวนกระจอกเอ้ย
นี่ไงตอนก่อนตายนี่ไง ตุบตับตุบตับกันเลยทีเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดดฮึบฮึบโดดหนีฮึบฮึบ
กระตือตุบตับตุบตับกันเลยทีเดียว อ้ว ไอ้เอ้ยตก
<laughs> เฮ้ยผมไม่ตายอ่ะผมโคตรเก่งเลย
เก่งนี่ <laughs> วับไปวับมากระตกผมตายบ้าเออ
อ้าวเหม็น drop เลย
ดรอปตีมันอยู่กับผมหมดเลยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย drop อยู่นะโพ
เอเนโพอยู่ผมเนี่ยมาเอา
นี่ไง สองอัน
อยู่ผม3 อันนะ
เฮ้ย เอ้ยได้โพน่าจะครับเลยทีเดียวเอ้ย
อันนี้เอเนโพ
achievement ปลดล็อกเลย
ก็อยู่ผม5 อันนี่หว่าเอเนโพ
achievement ปลดล็อกเลย โห
ผมจะสร้างตรงนี้แหละ
โหน้ำมันใสแจ๋วเลยเว้ยวางที
ใช่ใสมาก หรือว่าเราต้องย้ายไอ้นี่วะหรือว่าเราต้องย้ายนี่วะหลุมศพโทเมโต้วะ
ยกเลย
<laughs> ยกได้อะ ไอ้รูปปั้นยังยกได้อยู่เหรอ
ใช่
เอ้ยรูปปั้นยังยกได้เลยเอออ่ะ
มาย้ายที่มาโทษมา
เนี่ยได้ยินแต่เสียงเขียดเนี่ยเห็นป่ะ
เออ
ออบแอบออบแอบอยู่เนี่ยไอ้นะ
แต่ผมได้ยินเสียงเหมือนผีเลยอะ
คุณเคยได้ยินเสียงผีด้วยเหรอ
ไม่รู้ไม่เคย
<laughs> อะไรวะ
เอ้า ดินวางไม่เต็มได้ไงวะ <coughs> จะเป็นโทษมาอยู่ในซ้ายใช่ไหมมาย้ายแล้วอะ วางไปไหนดี
ตรงไหนก็ได้ทำไมโทษอะ
ตรงที่มันแบบ เห็นรูเห็นง่ายดีอะตรงนี้นะ แถมทรายให้ด้วยใส่ทรายไว้เยอะ
โอ้เอาเรื่องจัด ทอมเมโทแดกทราย เป็นอาหาร
เต่ากินทรายไม่ใช่เหรอ
<laughs> เต่าว่าไหนคุณกินทรายว่าเต่ากินแมงกะพรุนหรอก
เอาเต่าไม่ได้กินทรายเหรอ
<laughs> เอ้ย คุณสงสารทอมเมโทเลย
มาผู้พิทักษ์ แล้วก็ดอกไม้ เฮ้ยไม้นี่เกะกะว่ะ ออกดิ
โอ้ย โอ้ยเจ็บ 1 2 3 4
กด F เพื่อไว้กด F
5 6
โอเค
1 2
กด F เพื่อไว้อะไร
1 2 3 4 5
อ้าว แค่พิมพ์ F ก็ไม่ได้ด้วย
1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6
กด F เพื่อไว้อะไร
โอ๊ย 1 2 3 4
โอเค กด F แล้ว
5
เราต้องทำไอ้นี่ด้วยใช่ไหมอะไรนะที่พรวนดิน
6 ใช่แล้ว
ที่พรวนดินว่าไงเจอเหล็กแล้ว ซอมบี้เสียงโคตรดังเลย โอเคได้แล้วที่พรวนดิน
ตึ๊บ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  โอ้ยคุณไม่พูดอย่างนี้ดิอย่าพึ่งโอ้โหเหยียบเลยนะ
โอเคโอเคโอเค
<chuckles> ผมยังวางโครงสร้างได้ไม่เสร็จเลยคุณพวนเร็ว
โอ้ย แม่งเหยียบยากเหยียบเย็นจริงเว้ย
2 3 4 5 6 7 วางใหม่แล้ว
เออช่างแม่งเดี๋ยวมันก็ กลับเป็นปกติอยู่ดี
2 3 4 5 6 จึ๊บโอ้ย1 2 3 4 5 6โอ้ยอะไรเนี่ย <chuckles> 3 4 5 6
อู้วางงี้ได้ด้วยเจ๋งดีนี่หว่า เออได้ของ
โอ้ย
เจ๋งเลยได้ของวางเล่นแหละ
คุณเปลี่ยนตรงนี้เป็นดินให้ผมหน่อยดิเนี่ยไอ้หินตรงเนี้ย ตึ๊บตึ๊บ
เปลี่ยนเป็นดิน
ใช่แล้วเปลี่ยนเป็นดิน 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5
อากาศตอนเย็นนี่มันสวยจริง
ใช่ไหมล่ะ อากาศตอนเย็นนี่มันสวยงาม เจ๋งเจ๋ง
ถ้าเราอยู่นานกว่านี้มันจะเกิด PM แน่นอนเชื่อผมดิ
ที่2.5
<laughs>
<laughs> 1 2 3
เนื่องจากเราเป็นมนุษย์ไงเราน่าจะมาจากโลกของโลกจริงๆอะเราเกิดมา เราสามารถทำอะไรที่นี่ได้เลยนะ ในการแค่ ไม่กี่อย่างอะในการลงมอดเฉยๆเออชีวิตจริงมันน่าลงมอดได้นะ โคตรเฟี้ยวอะ
บ้าเออ
<laughs>
โอ้โฮเอาอะไรคิด
ชีวิตจริงลงมอดได้อะโคตรเฟี้ยว
แล้วผมอยู่ไหนวะ จะลงไงวะแล้วคนสร้าง mod จะสร้างไงวะพระเจ้าเหรอ
แบบเบื่ อชีวิตจริงอะ เบื่อชีวิตจริงอะช่างแม่งอะชีวิตจริงแม่งน่าเบื่อว่ะ
เออให้พระเจ้าสร้าง mod เหรอหรืออะไร
เออลงมดแม่งเลยไปแบบอยากแบบตายแบบตายปุ๊บเราไปอยู่ในเซิร์ฟนรกอะ
<chuckles>
แล้วในโลกเรามันแบบคนมันมีมันแบบ8,000 ล้าน9 ล้านคนแล้วมันตายวันหนึ่งมันไม่ใช่แบบว่าหลักร้อยหลักพันนะมันตายเป็นแสนเลยนะเว้ยใช่ไหม แล้วเขาไปอยู่ไหนอะนรกเหรอนรกมันมีเซิร์ฟด้วยเหรอ
เออ <chuckles> คุณอยากไปถามเขาไหม <chuckles> เอาไหม คุณอยากไปถามเขาไหมว่าเขาอยู่ไหน
อืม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 
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แหมถ้าเปิด PVP ได้นี่ฆ่าผมตายไปนานแล้วเนี่ยเมื่อกี้
<laughs>
<chuckles>
ฟันเละเลยแต่เรื่องคนเยอะบาร์โค้ดเลยเนี่ยสามจะสามแถวอยู่แล้วเนี่ย
อะไรเลือดเหรอ
เออ
ใช่เหรอเลือดผมแค่สองแถวเองนะ
สองแถวจะสามแถวอยู่แล้วเนี่ย
<chuckles>
เรียกคุณเยอะกันไปแล้ว คำสั่ง
นอนดีกว่า
แล้วทำไมเรายกเตียงมานอนข้างล่างวะขี้เกียจขึ้นลง
นอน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  เออนั่นน่ะสิทำไมไม่ทำกันวะเฮ้ยเรานอนได้นี่กระเป๋าเรามีทำไมเราไม่นอนอ่ะ
ยกแล้ว
เว้ย
นอนไงวะ <coughs> เพิ่งรู้เนี่ยนอนได้
คุณเอากดเอากระเป๋าออกมากด B แล้วก็เอากระเป๋าออกมา แล้วก็เอากระเป๋าวาง ปึ๊บ อ่ะเสร็จแล้วก็กดแล้วก็จะมีรูปเตียงนอน
คุณจะนอนไม่ได้ monster อยู่ใกล้ๆ
เนี่ยผมนอนแล้ว มอนไหนอยู่วะกูไม่เห็นสักตัว
เอ้ย
เก็บแป๊บ อ่ะผมหยิบก่อนเดี๋ยว โอ้ยเดินโคตรช้าเลย
เออ เสียงโคตร
ได้ขึ้นไปนอนข้างบนตรงนี้ก็ได้เนี่ยนอนใกล้ๆลาวาเนี่ยอ่ะ
มันในแคมป์ไหมวะเนี่ย
อ่ะเนี่ยผมนอนตรงนี้เลยอ่ะ อ่ะไปนอนได้แล้ว <chuckles> คุณต้องกด
เอ้าคีย์บอร์ดเป็นไรเดี๋ยวแม่งลั่น F ยาวเลย
<chuckles> ก็ว่าอยู่ทำไมคุณต้องกด F
ผมติด <laughs> เนี่ยติดจากไอ้เกมบ้านมา
ติดจากเกมเหรอ
นี่ผมติดจากไอ้เกมเซฟพังมามันจะบั๊กเข้าไปในเนื้อไม้แล้ว
เดี๋ยวบักเข้าไปในเนื้อไม้ด้วย
<laughs>
โอ้
โอ้ยตื่นมาหิว กินเนื้อเน่าโอ้ยไม่ใช่ รู้สึกอยากสำรวจจัง
อันนี้คุณเอาอันนี้ไป เฮ้ยเดี๋ยวนะอ้าวกด B ไม่ได้อ๋อกระเป๋าอยู่นู่นนี่หว่าแต่เว้ยไม้อยู่ตรงนู้นหมดเลย กระเป๋า อ่ะคุณเอาไม้ไป นี่ไม้นี่ไม้ ไม้
อุ้ยเอาทำอะไรอะ ครับ
เนี่ยปิดตรงเนี้ย เนี่ยปิดตรงเนี้ยที่เสาระหว่างเสาอะ ตรงเนี้ยปิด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 ให้สูงๆไปปิดปิดปิดไป เอาแล้วทำไมดินผมยังไม่มาตรงเนี้ย
ไหนอะ
เนี่ย
หมด
คุณไปหาดินมากบเดี๋ยวดีเลยนะ <chuckles> โอ้ยก็คิดว่าเอ้ยทำแล้วเรียบร้อย
ดินหมดอะ ทำ
ไปขุดมา
โอเคพูดอยู่
เดี๋ยวคุณขุดจากตรงไหนมาเนี่ย
บนเขา
ไม่ใช่ไปขุดจากที่บ้านมานะ <chuckles>
นี่ไงผมคุยตรงไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยว เดี๋ยวตรงเนี้ยทำฟาร์มอ้อยดีกว่า ฟาร์มอ้อยอัตโนมัติ น่าลองแฮะ
เฮ้ยเอาเรื่อง
พอทำเป็นอยู่ จริงมันก็ไม่ยากหรอก แค่วางๆไปก็ได้แล้ว
ไม่ยาก ปึ๊บปึ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้า โอเค หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้ย หนึ่งสองเฮ้ย ปึ๊บหนึ่งสอง
มันมีรองเท้าฟอร์แบบว่าฟอกัน fall damage ไหมวะเนี่ย
สามสี่ห้าหก ไม่รู้ดิ นี่แน่ นี่แน่เฮ้ย เออถูกแล้ว หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก โอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้ย หกแล้วก็หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก โอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้า หก
โอ้ยังเมาไม่หมด
เออ โอ้ย
ชอบจริงเลยสามารถวางเหมือน bedrock ได้
โอเคตรงนี้ไม่ต้องนะตรงนี้เป็นทางเดิน สองบล็อก
ไม้หมดแล้ว เกลี้ยง
อ่ะนี่ขยันหมดจังเลยอันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสาม
เป็นฟาร์มปิดเด้อ
สี่ห้าโอเค ไม่เดี๋ยวผมก็ทุบทำรั้วเองอะ ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำหน้าต่างยังไง
น้ำหมดอีกแล้ว น้ำหมด
อู้ขยันวิ่งเล่นน่ะน้ำเลยหมดไง <chuckles>
น้ำหมด หมดทั้งตูดปึ๊บ
อืม เคยดูป่ะเจสซี่อ่ะ
<laughs>
เจส
J4 น้ำหด
ซี่น้ำโหด <chuckles> อดหลังตื่น <chuckles>
น้ำหดหดน้ำตูด
<chuckles> ไอ้เหี้ยไอ้จืดไอ้จืด
บอกเลยว่าใครเคยดูนี่ถือว่าเป็นคนที่มีอายุพอสมควรแล้วอะ
<chuckles> เออไอ้ทุกวันนี้ยัง
50 ขึ้น <chuckles>
ทุกวันนี้แม่งยังดังอยู่เลยนะ
เออแต่ไอการพากย์แบบนี้มัน
ไอ้เหี้ย
ไม่ค่อยดังแล้วนะไอการพากย์แบบเนี้ย
เออมันจะหมดมันจะหมดแล้วอ่ะมันไม่มีคนพากย์แบบนี้แล้วอ่ะ
อืมแบบ
เออมันมีอยู่เรื่องหนึ่งอ่ะที่ผมอยากดูอยู่ที่ไอ้ ที่เปโดกับไอ้นี่มาเนี่ย เปโดกับใครวะ อืมจำชื่อไม่ได้ไอ้แค่ติดอีกแยะไม่งติดอยู่ในหัวอีกแยะ ที่มันเล่นโกลไรเดอร์อ่ะชื่ออะไรวะ
อ๋อ ไอ
เออแหละมัน
ซูเปอร์แมนน่ะเหรอ
เออซูเปอร์แมนผมยาว
อ๋อ
<chuckles> เออนั่นแหละ เออนั่นแหละมันเล่นอะคือแบบ
ออกจะเท่นะ
คือแบบว่าไอ้นี่เว้ยมันเล่นใช่ป่ะ
ขนยังดก
ผม มันเล่นด้วยกันอะผมไปดูผมว่าจะเข้าไปดูอยู่อะไอ้คนพากย์แม่งโคตรโคตรฮาพากย์ไทยอะ ทำไมคิดถึงไอ้นี่เลยอะคนเล็กหมัดเทวดาเลย
<chuckles> เอาเอา
เนี่ยคุณ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ได้วางกระจกไปเลยก็ได้นะเนี่ยวางกระจกให้เต็มไปเลยก็ได้ เฮ้ย มันยุ่งอะไรเนี่ย
ขอบใจที่ขอบใจนะสำหรับอุ้ย3 อันเลยเหรอ เฮ้ยมันให้ไข่มากกว่า3 อันเลยว่ะ ดวงโคตรดี
ตอนนั้นเลย
ให้3 อันเลย ใกล้ๆเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว คุณวางกระจกเลยนะแต่ว่าไม่ต้องวางตรงนี้นะเนี่ยตรงที่ผมชี้ไปเนี่ย ที่ไม้ตรงนี้ชี้ไปอ่ะไม่ต้องวาง
อย่างนี้เหรอ
ไหนใช่แล้ว วางยาวมาเลย
ต้องค่อยๆวาง เออ ลืมแล้วนี่หว่า เดี๋ยว ต้องไปเอาสิ่งนั้นมา
สิ่งไหนวะ
ในบ้านคุณ
อะไร อย่าบอกนะว่าไอ้หมอนั่นอ่ะ <chuckles>
ไม่ใช่ ไอเทมละมุนสัมผัสไง การวางบล็อกผิดไงจะได้ทุบมันได้ แบบโดยที่ไม่เสียกระจกอะ ลืมคิดไปเลย
มีด้วยเหรอ
ใช่ เนี่ย
ไหนวะ อ๋ออันนี้
ทุบได้กลับคืนมา หมดแล้ว
ของดีนะ ฮะ
ฮึบ
หมดเร็วจังวะมันเป็นเพชรเลยไม่ใช่เหรอ
เปล่าไอ้กระจกหมด
อ๋อ กระจก
ทำไมเสียงที่ได้เวลมานี่มันเสียงเหมือน อัพดาวไอ้นี่เลยอัพดาวไอ้มานาเกมเทอร์เรียเลย
เสียงมันดังฟลิงใช่ไหม
ใช่ เล่น Terraria แล้วนึกอยากเล่น mod ไอ้ mod Calamity เลย
เอ้ยผมลืมบอกตรงนี้ไม่เอา <chuckles> คุณทุบทุบดิทุบดิเนี่ยแถวเนี้ยแถวเนี้ยที่ไม้ชี้มา แล้วคุณก็ลงไปเก็บ
ขี้เกียจ ค้ำแม่เหล็กดีกว่า
<chuckles>
เออแม่เหล็ก
ข้างบนนี้อาจจะต่อเติมขึ้นไปอีกนะเป็นชั้นเป็นชั้นไปเลย
เออเป็นชั้น
ใช่อาจจะต้องมีต่อเติมอะ ไปจบสูงสุดที่หอคอยแบบเหมือนหลังคาคล้ายๆหอคอยที่เราขึ้นไปได้อะเออน่าจะประมาณนั้นเลยอะ
ดีนะไม่ใช่หอคอยที่แบบอีกมอดหนึ่งอะมอดที่มันสูงเวอร์แบบสูงกว่าภูเขานี่อีก มันดีนะมันโคตรใหญ่เลยอะ
<laughs> นะที่เราต้อง ไต่ไปทีละชั้นน่ะเหรอ
ใช่
อ๋อ
มอดนี่มีหรือเปล่ามันจำไม่ได้
อืมไม่เห็นนะ
อย่ามีเลยแม่งมอนยังโหดเลย
จริงๆมันไม่ได้โหดนะเพียงแค่ว่า
มันเยอะ
มันเออมันเยอะ มันวางจุด spawn เยอะ
มันกระจุกอยู่4อันอะที่เดียวอะ โอเคตรงนี้ต้องรักษาเลเวลไว้สักหน่อยละ
เพิ่งรู้เหรอ <chuckles>
<laughs> ไม่เลเวลมันเยอะแล้วมันไม่ค่อยอยากใช้อ่ะมัน40กว่าแล้วเลเวลเนี่ย โอเคข้างบนนี่ก็สบายแล้วเสร็จแล้ว ไปคลิปแล้ว
เสร็จแล้ว
<laughs> เสร็จแล้ว
เอ้ยเอาเรื่อง
ไอ้นั่งร้านนี่ทุบเลยไหม
ไม่นั่งร้านตอนนั้นมีไว้ขึ้นครับ
ไม่มันหนึ่งตรงข้างๆเนี่ย
ไม่ไอ้นั่งร้านถ้าเป็นนั่งร้านข้างในผมมีไว้ขึ้นนะ แต่ข้างๆอะทุบได้
โอเคทุบหมดเลย ดูดีขึ้นหน่อย
เฮ้ย
หมอกอีกแล้ว <coughs> ไม่ชอบ
เอาเรื่องผมไปคิดแป๊บ
ทุกคนเราก็เสร็จแล้ว ไม่เชิงอ่ะ
ได้ ไม่เชิง
90% แล้วก็คือเหลือแค่ปลูกแค่นั้นแหละ
ใช่แล้ว
เหลือแค่ปลูก เราทำไป
เราจะ
2ชั้นเดี๋ยวเราจะทำมากกว่า2ชั้นอ่ะเราทำสัก10-20ชั้นไปเลย
ใช่ ใช่แล้วเราจะกลายเป็นแจ็ค
จนกว่าพิกัดตอนนี้88ใช่ไหมมันตันสูงสุดน่าจะ200-300น่าจะนั่นแหละเอาให้สุดนั่นเลย
เออ <laughs> มันก็เกินไป <chuckles>
<laughs> ถ้าทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์อยู่นะถ้าไม่กดผมจะเอา creeper ไประเบิดหน้าบ้านคุณเดี๋ยวนี้เลย ตอนนี้ก็ได้นะ
เอาไปเลยเออคนไปเลย